สวัสดีค่ะเด็กๆ ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเทศบาลนครปากเกร็ด โรงเรียนผาสุกมณีจักรมิตรภาพที่ 116 อนุบาล 3 ขวบห้อง 2 สัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ที่ 13 หน่วยครอบครัวแสนสุขค่ะ สำหรับวันนี้ก็เป็นวันที่ 2 ของการเรียนรู้แล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าสำหรับวันนี้เราจะมาเรียนรู้เรื่องอะไร แต่ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้คุณ Kru kai มีเพลงสนุกๆเกี่ยวกับครอบครัวของฉัน ให้เด็กๆได้เรียนรู้และสนุกไปพร้อมๆกัน ไปฟังกันเลยค่ะ
คุณพ่อคุณแม่พี่น้องปู่ย่า ลุงป้าน้าอา และตากับยาย ครอบครัวของฉัน แสนสุขสบาย ทุกคนต่างให้ความรักแก่กัน คุณพ่อคุณแม่พี่น้องปู่ย่า ลุงป้าน้าอา และตากับยาย ครอบครัวของฉัน แสนสุขสบาย ทุกคนต่างให้ความรักแก่กัน
เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ สนุกสนานกับเพลงครอบครัวของฉันไหมคะสำหรับวันนี้เป็นวันที่ 2 เรามาเรียนรู้เรื่องความสัมพันธ์ของครอบครัว จุดประสงค์การเรียนรู้ เพื่อให้เด็กๆบอกความสัมพันธ์ของครอบครัวได้ค่ะ ในครอบครัวของเด็กๆ เด็กๆก็คือสมาชิกคนหนึ่งในครอบครัวนะคะ แน่นอนค่ะ เมื่อเด็กๆเป็นสมาชิกของครอบครัวแล้ว การเป็นสมาชิกที่ดีนั้นก็คือเรื่องสำคัญนะคะ เด็กๆจะเป็นสมาชิกที่ดีในครอบครัวของเด็กๆได้อย่างไร ไปดูกันค่ะ 1. เราต้องมีความรักและความห่วงใยซึ่งกันและกันค่ะ 2. รู้จักหน้าที่และช่วยเหลืองานบ้าน 3. ให้ความเคารพและช่วยเหลือผู้ใหญ่และผู้สูงอายุภายในบ้านค่ะ 4. ดูแลและให้ความช่วยเหลือกับสมาชิกในบ้านที่เด็กกว่า หรือน้องเด็กๆนั่นเองค่ะ 5. มีความเป็นประชาธิปไตย รับฟังความคิดเห็นของกันและกัน เด็กต้องรู้และฟังผู้ใหญ่นะคะ 6. มีการสื่อสารพูดคุยด้วยความรักอยู่เสมอๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรสามารถพูดคุยในครอบครัวปรึกษาหารือกันได้ทุกเรื่อง 7. ให้ความร่วมมือในการทำกิจกรรมร่วมกันในครอบครัว ไม่ว่าจะเป็นการเล่น การทำอาหาร การทำสวน และกิจกรรมอื่นๆอีกมากมายนะคะ 8. ไม่สร้างความเดือดร้อนรำคาญใจให้กับคนในครอบครัว เช่น ดื้อ เอาแต่ใจ ไม่ซื่อสัตย์ หรือลักขโมยของคนในครอบครัวเดียวกัน 9. ไม่ทะเลาะเบาะแว้งกับคนในครอบครัว ไม่ว่าจะเป็นพี่หรือน้องก็ตาม เราควรที่จะแบ่งปันและช่วยเหลือกันนะคะ 10. เคารพพื้นที่ของกันและกัน ไม่ว่าจะเป็นของส่วนตัว หรือของที่ใช้ร่วมกัน เราควรที่จะบอกกล่าวซึ่งกันและกันก่อนนะคะ ค่ะ แค่นี้เด็กๆก็เป็นสมาชิกของครอบครัวของเด็กๆได้แล้วนะคะ เด็กๆลองไปปฏิบัติดูนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้ก็มีการบ้านนะคะ การบ้านเล่มสีชมพูวิชาคณิตศาสตร์ทำหน้าที่ 13 นะคะเด็กๆ และใบงานหน่วยที่ 13 ให้เด็กๆกากบาทภาพบ้านที่มีเลข 4 และระบายสีภาพบ้านที่มีเลข 5 ให้สวยงามนะคะสำหรับวันนี้คุณ Kru kai ขอจบการสอนเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย